คุณเชื่อในเรื่องที่ว่า ของบางอย่างที่ถูกทิ้งไว้ มันอาจจะไม่ได้ถูกทิ้งอยู่คนเดียวไหมครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับนนท์ชายหนุ่มที่เดินกลับจากงานพาร์ทไทม์ในคืนที่ฝนเพิ่งซา เขาเดินผ่านร้านของเก่าเล็กๆ ข้างซอยไฟสลัวที่ดูวังเวง สายตาของเขาไปสะดุดเข้ากับกล่องไม้เก่าขนาดฝ่ามือ ที่วางอยู่ท่ามกลางของระเกะระกะ หน้ากล่องมีรูปถ่ายขาวดำของเด็กผู้หญิง ตาโตยิ้มน้อยๆ อยู่ตรงกลาง นนท์รู้สึกผูกพันกับกล่องนั้นอย่างไร้เหตุผล เขาจึงซื้อมาในราคาไม่กี่สิบบาท เมื่อกลับถึงคอนโดห้องเล็ก เขาวางกล่องไว้บนโต๊ะกินข้าว แกะฝาออกด้วยความสงสัย ข้างในรองด้วยผ้าซาตินจางๆ และมีเฟืองทองแดงเล็กๆ ที่พร้อมให้ไข นนท์หมุนคีย์แล้วปล่อย เสียงกล่อมเด็กย้อนยุคดังขึ้น จังหวะห้วงหนึ่งเหมือนมีลมเย็นพัดผ่านห้อง ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท เช้าวันรุ่งขึ้น นนท์รู้สึกเหมือนมีใครมองเขาตอนกลางคืน เขาจึงเอากล่องไปให้พนักงานซ่อมอพาร์ตเมนต์ดู พนักงานหัวเราะเบาๆ บอกว่า ของเพลินนี้มันมักจะทำให้คนนึกถึงอะไรเก่าๆ แต่คืนนั้นเอง นนท์ก็ฝันเห็นเด็กผู้หญิงจากรูป ยืนมองเขาในมุมห้อง มือกำผ้าห่มสีซีด เด็กไม่ยิ้ม ไม่พูด คอยแต่ทำท่าให้เขาเดินเข้าไปหา คืนถัดมาเสียงกล่อมดังอีก รอบนี้ไม่ใช่แค่เพลง แต่มีเสียงจ๊อกแจ๊กเบาๆ เหมือนเด็กพูดคำไม่ชัดเจนแทรกมากับทำนองเพลง นนท์พยายามบอกตัวเองว่าเป็นจินตนาการ แต่สัญชาตญาณบอกว่าเสียงมาจากกล่อง เขาเปิดฝาออก ดูให้แน่ใจว่าไม่มีอะไร นอกจากเศษกระดาษชิ้นเล็กๆ เขาถอดกระดาษออก มีคำเขียนด้วยลายมือเล็กๆว่า ช่วยเล่นกับฉันด้วย และใต้บรรทัดสุดท้ายมีวันที่ ซึ่งเป็นหลายสิบปีก่อน ความอยากรู้อยากเห็นตีกันกับความกลัว นนท์เริ่มค้นข้อมูลร้านของเก่าในย่านนั้น เข้าพบข่าวเก่าบันทึกไว้ในห้องสมุดท้องถิ่น เด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อน้อย หายตัวเมื่อสมัยบ้านเก่าแถวนี้ ปฏิบัติการค้นหาไม่พบร่องรอย แต่ชาวบ้านคนหนึ่งเคยกล่าวว่า คืนก่อนหายมีเสียงกล่อมมาจากบ้านหนึ่ง นนท์ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ คืนที่สาม กล่องเพลงเริ่มร้องด้วยท่วงนำนองแปลกกว่าเดิม มีเสียงฝีเท้าเล็กๆบนพื้น เสียงหัวเราะแผ่ว แล้วเด็กก็พูดชื่อเขาเบาๆ นนท์ เขาหันไปมองรอบห้อง แต่สิ่งเดียวที่เคลื่อนไหวคือเงาบนผนัง เงาที่ไม่ตรงกับตำแหน่งของเฟอร์นิเจอร์ เงานั้นค่อยๆพุ่งเข้าหากล่อง กล่องสั่นเล็กน้อย เสียงกล่อมหยุดแล้ว แต่ยังคงมีเสียงหายใจอ่อนๆจากภายใน เขาอยากจะทิ้งกล่องไว้ข้างนอก แต่ความรู้สึกแปลกทำให้เขาต้องไขกล่องออก ตรวจดูด้านในอีกครั้ง คราวนี้ใต้ผ้าซาติน มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้อยู่เมื่อก่อน ภาพถ่ายเล็กๆอีกภาพหนึ่ง หน้าตาเหมือนภาพที่ติดบนฝา แต่มีความต่าง ในภาพนั้น เด็กผู้หญิงยืนคู่กับคนที่ยิ้มกว้าง เป็นชายหนุ่มสูงสูง เสื้อเชิ้ตเรียบร้อย และชายคนนั้นมีชื่อเขียนไว้ด้วยลายมือด้านหลังภาพ ว่านนท์ 2025 บทสรุป กลายเป็นภาพถ่าย เลือดของนนท์เย็นเฉียบ เขาโยนภาพลงพื้นแล้วจ้องมอง ทุกอย่างฉับพลันเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง ชั่วพริบตา เงาบนผนังยืดตัวเหมือนคนเดินออกมา จากเงากลายเป็นรูปเป็นร่าง เด็กผู้หญิงตัวเล็กก้าวลงจากผนังตรงมาหาเขา ยิ้มหวานแต่ตาแฝงความว่างเปล่า เด็กพูดเสียงใส แต่ตอนนั้นปากของนนท์ไม่ขยับได้ เขาลืมตัวพยายามถอย แต่เท้าหนักเหมือนติดกับพื้น มือของเด็กแตะที่กล่อง เพลงกล่องกลับมาอีกครั้ง คราวนี้เสียงไม่ใช่แค่กล่อม แต่มันกลายเป็นเสียงหลายเสียง เสียงเด็ก เสียงคน เสียงหัวเราะแผ่ว และจากกระจกบนโต๊ะ เขาเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกรอบ ร่างเขายืนนิ่ง ใบหน้าอ่อนลง เหมือนถูกแช่แข็ง แสงจากโคมไฟสั่น แล้วดับหนึ่งครั้ง เมื่อไฟติดใหม่ขึ้น นนท์รู้สึกว่ามือของเขาเย็นแข็ง มองลงไป เห็นฝ่ามือของตัวเองถือกล่อง แต่ในกล่องที่เปิดอยู่ ภาพถ่ายเพิ่งถูกวางไว้ และในภาพนั้น เด็กยืนคู่เคียงข้างชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่หน้าตาเหมือนนนท์กล้องจับได้ชัดเจน ใบหน้าเขาในภาพยิ้มนิ่ง ตาเป็นว่างเปล่า จากนั้นเสียงจากกล่องดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อน ตอนนี้ฉันไม่เหงาแล้ว ร่างของนนท์ค่อยๆแข็งเป็นภาพถ่าย สีซีดจางลง จนสุดท้ายก็กลายเป็นกระดาษ ภาพถ่ายใหม่ในกล่อง และจากมุมห้อง เด็กผู้หญิงยกมือโบกเบาๆ แล้วหายตัวไปเหมือนไอควัน ทิ้งให้กล่องเพลงยังคงเล่นทำนองเดิมในห้องที่กลับมาเงียบอีกครั้ง เช้าวันต่อมา เพื่อนบ้านจากชั้นล่าง เห็นกล่องไม้วางอยู่หน้าประตู เขาเก็บขึ้นและไขคีย์ด้วยความอยากรู้ เพลงกล่อมดังขึ้น และบนฝามีภาพถ่ายขาวดำหนึ่งใบ เด็กผู้หญิงยิ้มกับชายหนุ่มหน้าคุ้นคนหนึ่ง ชื่อใต้ภาพเขียนด้วยลายมือเล็กๆว่า นนท์ 2025 ถ้าคุณเจอของเก่าที่ให้ความรู้สึกผูกพันอย่างประหลาด คุณจะกล้าเก็บมันไว้ หรือจะทิ้งมันไปโดยไม่สนใจ